อันนี้เป็น social immunity ความเข้มแข็งทางด้านสังคมของครอบครัวของบริษัท ผมแบ่งไว้เป็น3พวก หนึ่งก็คือ morality คือด้านศีลธรรมด้านศาสนา เพราะนั้นอยู่ลงไปที่ชุมชนเนี่ยอยู่ต้องชวนพระไปด้วย ไปหาพระที่ชุมชนนั่นแหละ แล้วก็ชวนเขาไอ้ข้อหนึ่งเนี่ย คือมหาเถรเนี่ยให้นโยบายมาหลายครั้งละ เช่นเป็นหมู่บ้านศีลห้า เคยได้ยินใช่ไหม หมู่บ้านศีลห้า หมู่บ้านปลอดอบายมุข เราต้องชวนพระแล้วก็ชวนผู้นำชาวบ้านเนี่ยมาประกาศเลย หมู่บ้านปลอดยาบ้า ทำได้ไหม อันนี้ผมมีประสบการณ์ส่วนตัว ที่ตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เมื่อ8ปีที่แล้วเขามาหาผม เขาบอกลูกหลานเขาเนี่ยติดยาบ้าเนี่ย 80% ไม่เป็นอันเรียนหนังสือ ขอให้ผมไปช่วยหน่อย ผมก็เชิญคุณปราโมทย์โชติมงคลเป็นเพื่อนกัน แล้วเราทำเรื่องโรงเรียนคุณธรรมให้รัชกาลที่9 ผมก็เอารูปแบบโรงเรียนคุณธรรมเนี่ย ไปช่วย ตำบลคุณธรรมที่นี่ ชาวบ้านเขาเอา เขาก็ตั้งกรรมการแล้วก็ประชุมวันแรกนะ ไอ้พวกที่ขายยาบ้า มันเอาแมวมาเชือดคอ แล้วก็โยนลงไปกลางที่ประชุมชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านกลัว แต่ชาวบ้านไม่กลัว ก็ทำต่อ ประชุมครั้งที่สองมันก็เชือดแมวตัวที่สองโยนไปอีก ชาวบ้านประกาศเลย มึงจะเชือดกี่ตัวกูก็จะทำ มาวันนี้ เหลือ 0.5% จาก 80 นี่นายกอบต.เขาโทรมาหาผม เขาดีใจมากเลย แล้วไอ้เด็กเหล่านี้ประกาศเองเลย ต่อไปนี้พวกเราจะไม่เอาแล้ว อย่าไปไหนเนี่ย แล้วก็ตั้งชมรมนะ ชมรมเยาวชน เก็บขยะในหมู่บ้านทุกวันอาทิตย์ 8 โมงเช้า ทุกคนออกจากบ้านแล้วก็ไปเก็บกวาดหมดเลย น่ารักเหลือเกิน แล้วก็ทำชมรมอาสาสมัครอื่น เด็กเนี่ย เด็ก แล้วก็ขอผู้ใหญ่สนับสนุน เล่นกีฬา นายกอบต.เขาเก่งมาก เป็นผู้ชายนะ สนิทกับผมมาก เขาเคารพผมมากเลย เขาบอกอาจารย์อยากให้ผมไปให้กำลังใจ เพราะชาวบ้านเขาทำสำเร็จ ผมก็เลยไปติดต่อกับอาจารย์จากราชภัฏ ที่เทพสตรี ว่าชุมชนนี้เขาคลีนอัพเรื่องยาเสพติดนะ อยู่ควรจะไปช่วย เรื่องการทำมาหากินของแม่บ้านบ้าง จะได้ไม่ต้องไปนั่งเล่น การพนันอยู่เรื่อยนะ เขาตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านขึ้นมา มีรายได้เสริมขึ้นมา เลยกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ชุมชนเปลี่ยนได้แต่ต้องมีคนเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงในช่วงแรก นะชุมชนนี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ก็ให้กำลังใจนะแต่ทำเถอะ นะทำเถอะ มันไปเปลี่ยนชีวิตเขาหมด เรื่องแรกคือศาสนาศีลธรรมนะ ทรัพยากรในชุมชนอยู่มีอยู่แล้วคือวัด และพระ ไปค่อยๆถามชาวบ้านว่าพระที่ไหน พอจะคบกันได้บ้าง วัดที่ไหนเขาเปิดใจรับชาวบ้านมันมี นะ เรื่องที่สองคือเรื่องฝึกทักษะและความรู้สำหรับอาชีพอันนี้ผมเล่าไปแล้วในชุมชนเนี่ยลองไปดูซิว่า sector ไหนเขาอยากได้อาชีพอะไรผู้สูงอายุเขาอยากมีอาชีพเสริมไหม เขาพอกินไหมพูดง่ายๆเขาพอกินไหมนะ พวกที่พิการล่ะเขาอยากให้เราช่วยอะไรบ้าง เด็กๆเหมือนกันนะ อันที่สามเป็นสุขภาพ สุขภาพนี่ก็ง่ายไม่ยากไปที่รพสต.ไปเจอพยาบาลแล้วก็ขอความช่วยเหลือเขาความร่วมมือเขา แล้วก็เรื่องปลูกเนี่ยเรื่อง สิ่งที่ไม่ดีสำหรับสุขภาพก็อย่าทำอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเพราะฉะนั้น ด้านสังคมเนี่ยอยู่ทำได้เต็มที่เลยมหาวิทยาลัยทำได้เต็มที่โอเคนะ ต่อไป ด้านนี้ก็ทำได้เต็มที่ ด้านนี้ ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ให้มาก่อนเกิด climate change แล้วก็ตรงกับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ปลูกต้นไม้ปลูกป่า มีเรื่องเล่าเรื่องจริงนะ มีภูเขาเล็กๆที่เพชรบุรี แล้วมันเป็นภูเขาหัวโล้นหมดละ แล้วก็มีคนไปขอพระราชทานวินิจฉัยว่าจะปลูกต้นไม้ดีปลูกอะไรดีท่านบอกไม่ปลูกได้ไหม ท่านบอกไม่ปลูกได้ไหม แล้วท่านก็พอชาวบ้านบอกได้นะ ท่านให้คนไปทำรั้วรอบไอ้ต้นไม้ไอ้ภูเขาลูกนี้แล้วถ่ายรูปไว้ และอีก10 ปีนะ ถ่ายรูปอีกครั้งป่าขึ้นเต็มหมดเลย เป็นป่าธรรมชาติไม่ใช่ป่าปลูก ธรรมชาติก็ปลูกเขาเอง ท่านถึงมีคำสอนไง ปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกต้นไม้เห็นหนูจำได้นะมีอยู่ข้อหนึ่งปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกต้นไม้แล้วถ้าจะปลูกต้นไม้ขอให้ปลูกต้นไม้ในท้องถิ่น ท่านใช้คำว่าต้นไม้พื้นถิ่น ผมมีประสบการณ์จริง ที่บางพลีมันมีบ่อปลาเยอะ แล้วก็ดินมันปน เค็มๆอ่ะนะ คราวนี้ก็มีคนอยากรวยเร็วก็ไปสั่งต้น อะไรที่ทำเป็นน้ำมันมะกอกอะที่เมดิเตอร์เรเนียนน่ะ ต้นอะไรนะโหบุญจำได้ไหม ที่ทำน้ำมันมะกอกกันนะ อย่างเงี้ย สั่งมา1,000 ต้น ปลูกไป 2-3 ปีตายแม่งเรียบเลย เจ๊งหมดเลย เพราะไม่ไปถามชาวบ้าน ว่าที่นี่อะไรปลูกได้ปลูกไม่ได้ นะอธิการนะ อยู่จะไปทำหลายชุมชนนะ อยู่จะไปแนะนำเขาผิดนะเดี๋ยวเขาปลูกต้นมะกอกตายหมด <laughs> เดี๋ยวก็จะด่าอยู่แทนที่จะชมอยู่ เรื่องภูมิสังคมที่รัชกาลที่9สอนเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นะ ตกลงนะปลูกต้นไม้ปลูกป่าแต่ต้องระวังอย่าไปปลูกผิด แล้วก็กำจัดขยะเมื่อกี้ยกตัวอย่างแล้วอันนี้ต้องรวมกันทำให้ได้ วิธีกำจัดขยะเนี่ย ที่ SCG Packaging เขาทำอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี อยู่ตำบลหนึ่งไปถามนายอำเภอได้เป็นตัวอย่างของทั้งประเทศ ทำดีที่สุด นอกจากกำจัดขยะแล้วชาวนาชาวไร่ยังได้เงินด้วย คือเราเวลา สถาบันลงไปเนี่ยต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไร อย่าไปคิดว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรต้องคิดว่าชาวบ้านเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรแล้วเขาจะทำ นะ ที่บ้านโป่งเนี่ยทุกคนรวยเลย รวยจากขยะ ขยะในบ้านขยะบนท้องถนนขยะในไร่นาขยะในสวนอ้อย ได้เงินหมดอ่ะ เขาทำเก่งจริง แล้วก็โรงเรียนเทศบาลในบ้านโป่ง นักเรียนทุกคนมันแม่งเก็บขยะเก่งมากเลยแยกขยะมันเก่งมากเลย นะไปดูงานได้ที่นั่น การใช้พลังงานทางเลือกอันนี้พวกเรารู้ละอันนี้เราอาจจะไปแนะนำเขาได้ถ้าเขาต้องใช้มาก แล้วก็คือค่าไฟฟ้ามันแพงมากจริงๆ แต่ใช้พลังงานทางเลือกเนี่ยจะลดได้ และการออกแบบสถานที่โดยแนวคิดเรื่องรมณียสถานอันนี้ขโมยของพระพุทธเจ้ามา รมณียสถานก็คือสะอาดสะดวกสบายกายสบายใจ โรงเรียนเอ่ยวัดเอ่ยโรงพยาบาลเอ่ยสถานบริการทั้งราชการทั้งเอกชนเนี่ยนะ ถ้าใช้หลักอันนี้ทุกคนจะมีความสุข ต่อไป เรื่องภูมิคุ้มกัน4ก็คือเรื่อง culture อันนี้เรายังไม่ค่อยเห็นประโยชน์นะ แต่อันนี้จะมีประโยชน์มากถ้าเราลงไปทำงานชุมชนเนี่ยอยู่ไปทำงานชุมชนมอญเนี่ยเขามี culture อะไรมีประวัติอะไร ชุมชนของไทยใหญ่ไทยน้อยอะไรก็ว่าไปนะ จะไม่เหมือนกันแต่ว่าเรียนรู้กันได้แต่จะไม่เหมือนกันทีเดียวอย่าไป force เขานะ อย่าไป force ในสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่เชื่อเนี่ยจะลำบากนะไปเรียนรู้จากเขามากๆคำสอนและความเชื่อของตระกูลและครอบครัว วัฒนธรรมชุมชนวัฒนธรรมพื้นบ้าน วัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมต่างแดนหลักคือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในความหลากหลาย ต่อไปครับ เมื่อกี้การเอาปรัชญามาใช้ข้อแรกคือมาสร้างภูมิคุ้มกัน4ด้านขยายความเต็มหมดละ ข้อที่สองที่เอามาประยุกต์ใช้คือการเตรียมตัวเตรียมใจชุมชน ที่เราจะลงไปทำงานโดยปรัชญาเนี้ย3ด้านด้วยกัน หนึ่งก็คือต้องฝึกจิตใจให้มีคุณธรรมให้คนในชุมชนมีคุณธรรมโดยเฉพาะความซื่อสัตย์สุจริต อันนี้ท่านบอกเลย ถ้าเราลงไปทำนะเอาปรัชญานี้นะแล้วก็ไปทำในชุมชนที่มีแต่อันธพาลมีแต่มือปืนรับจ้างนะแล้วมันก็ติดคุกติดตารางแล้วมาบ่นกับอธิการบดีไม่เห็นจะได้เรื่องเลยผมทำตามที่คุณว่าแล้ว เคยรับจ้างฆ่าคน10คนเหลือ5คนให้มันพอดีพอเพียงกับทฤษฎี แต่มันขาดข้อนี้ ขาดคุณธรรมเป็นมือปืนอาชีพมือปืนบอกมาเลยนะ ท่านเก่งๆท่านคิดหมดละ นะต้องทำยังไงให้คนในชุมชนเนี่ยซื่อสัตย์ จะทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายต้องซื่อสัตย์นะ ต้องซื่อสัตย์สองไม่พอ จะทำอะไรต้องใช้ความรู้และวิชาการถ้าขั้นวางแผนและขั้นลงมือ จะเอาโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ไม่ได้ ต้องรู้จริงเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ถึงบอกว่า sector หนึ่งที่ต้องเอาลงไปช่วยก็คือเลคเจอร์วิชาการ วิชาการของสถาบันเอง วิชาการของราชภัฏที่อยู่ใกล้ๆ พวกนั้นเขาจะรู้เรื่องชุมชนดีแล้วข้อ3ยังไม่พอ ข้อ1มีคุณธรรมบวชแล้วข้อ2ความรู้ดีเปรียญ9แต่ขาดข้อ3คือวันวันหนึ่งนั่งเฉยๆก็ไม่เกิดประโยชน์ ต้องทำปลุกเร้าให้ชุมชนเนี่ยขยันอดทนแล้วก็ใช้สติใช้ปัญญา ครบ เนี่ยท่านให้มาเนี่ยอันนี้เป็น prerequisite เป็นเงื่อนไข ก่อนจะเอาปรัชญานี้ไปใช้ในชุมชนไหน ประยุกต์ข้อ3ขั้นสุดท้ายจบละ การตัดสินใจ decision making อันนี้สำคัญที่สุดเลยอันนี้เป็นหัวใจของปรัชญานี้นะ ท่านทำไมเก่งอย่างนี้ไม่รู้ไม่เข้าใจ การตัดสินใจของเด็กของผู้ใหญ่คนแก่การตัดสินใจของคนธรรมดาการตัดสินใจของเจ้าสัว ต้องอยู่ใน3องค์ประกอบเนี่ยจึงจะไม่พลาด องค์ประกอบแรกคือ ต้องตัดสินใจอย่างพอประมาณตามอัตภาพไม่มากเกินไม่น้อยเกิน ผมชอบยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆว่าโรงเรียนหนึ่งมีครูสตรี6คน ครูสตรีคนหนึ่งแต่งงานกับเจ้าของโรงสี มีเงินเป็นร้อยล้าน ครูสตรีอีกคนหนึ่งแต่งงานกับครูด้วยกันเงินเดือนรวมกันแล้ว30,000อยู่ๆไอ้ครูสตรีที่เป็นเมียเจ้าของโรงสีเอากระเป๋ามาอวด บอกนี่ฉันได้กระเป๋าใหม่ราคา40,000ราคา40,000แต่ผัวมีเงิน100 ล้านน่ะ กับไอ้ครูที่มันแต่งครูด้วยกันแล้วมีเงินเดือน10,000 20,000เนี่ยแล้วมันจะขอ40,000ไปซื้อกระเป๋าเหมือนเพื่อนครูนี่ได้ไหม มันไม่สมตามอัตภาพ มันไปเลียนแบบกันอย่างนั้นไม่ได้ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้น ต้องเอาอัตภาพของตัวเองเป็นฐาน เอาอัตภาพตัวเองเป็นฐานซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมชอบตรงนี้ที่สุดเลย ยังไม่พอ ทั้งที่บอกว่าเฮ้ยเราไม่อย่างนั้นนะ พี่ถ้าอย่างนั้นพี่ขอพี่ 5,000 ได้ไหมไปซื้อกระเป๋าอีกใบหนึ่ง ก็ถามว่า แล้วมันอธิบายได้ไหมทำไมต้องมีกระเป๋าใบที่8เพราะเธอมีอยู่แล้ว7ใบอะ กฎหมายสั่งหรือเปล่าว่าครูต้องมีกระเป๋า8ใบอะนะทางวิชาการบอกหรือเปล่า เหตุผลทางศีลธรรมล่ะทางกฎหมายทางกฎเกณฑ์สังคมล่ะ แล้วที่สำคัญคือไม่เป็นไรงั้น 4,000 ไม่ได้ยังมีข้อ3ข้อ4อีกข้อ4ข้อ3ต้องไม่มีผลลบต่อภูมิคุ้มกันทั้ง4มิติ บ้านเรายังเป็นหนี้เขาอีก 50,000 นะเธอ ถ้าเธอจะขอเงินอีก 3,000 เนี่ยไปซื้อกระเป๋าใบที่8เนี่ย มันจะไปกระทบกับที่เราต้องจ่ายหนี้ทุกเดือนน่ะเข้าใจนะฮะคือท่านรอบคอบจริงๆรัชกาลที่9เนี่ย และ decision making เนี่ยชั้นหนึ่งจริงๆเลยผมคิดว่าอันนี้คือหัวใจนะก็ขออนุญาตฝากพวกเราไว้นะ สอนลูกสาวลูกหลานได้เลยนะฮะ ลูกหลานก็มาขอเงินเรานี่แหละจะไปซื้อโน่นซื้อนี่ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วผมเชื่อว่าวันหลังเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะ หนึ่งต้องพอประมาณหมายถึง magnitude ราคาต้องตามอัตภาพ สองก็คือแล้วมันมีเหตุผลไหม และอันที่สามคือทั้งมีเหตุผลมีตามอัตภาพแล้วแล้วมันยังไปกระทบกับไอ้ภูมิคุ้มกันไหมนะต่อไปครับ ผลของการนำมาปรัชญานี้ใช้เนี่ยอยู่ในสองภาวะ ถ้าภาวะปกติ เราใช้ชีวิตปกติ ชีวิตและองค์การมีความมั่นคงมีความสุข มีความมั่นคง มีความสุขแล้วในภาวะวิกฤตล่ะ นี่วิกฤตทรัมป์กำลังจะมาทรัมป์กำลังจะมาภาวะวิกฤตล่ะ ชีวิตและองค์การเสียหายน้อยฟื้นตัวเร็วสามารถดำรงชีวิตและองค์การต่อไปได้อย่างยั่งยืน ก็คือมันเป็นปรัชญาเพื่อความยั่งยืนนั่นเอง นะเป็นปรัชญาเพื่อความยั่งยืนของบริษัทของครอบครัวของชีวิตเราอะต่อไปฮะ สุดท้ายคืออันนี้ ทฤษฎีนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง คนที่ทำนี้ต้องไม่ฟุ้งซ่าน ผู้ปฏิบัติต้องมีความเพียรและอดทนไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆ ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกแห่งต้องเลือกที่ แล้วค่อยๆทำไป ก็จะสามารถขยายความคิดของทฤษฎีนี้ไปได้โดยปรับแปลงทฤษฎีนี้แล้วแต่สถานที่แล้วแต่สภาพภูมิประเทศทฤษฎีใหม่ยืดหยุ่นได้และต้องยืดหยุ่นเหมือนชีวิตของเราทุกคนที่ต้องยืดหยุ่น ท่านให้ทฤษฎีมาแล้วนะแต่ท่านไม่ด็อกแมติกไม่ยึดว่าของท่านต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้ ท่านบอกให้ไปปรับตามชุมชนที่อธิการต้องการจะลงนะ และอย่างที่ผมบอกอะแม่ริมปลูกในนี้ดีเนี่ยแม่แตงไม่จำเป็นต้องดีตามแล้วเราต้องไปทำวิจัยก่อน เราไปทำ20แห่งทั่วประเทศอีก5แห่งดีดีอีก15แห่งทำไมไม่ดีก็ต้องไปหาเหตุผล อย่าไปเบลมชุมชนเด็ดขาดเลยนะเอาปัญญาไปใส่ให้เขา วันก่อนทางคูโบต้าเขาลงไปแก้จน5อำเภอ4อำเภอ แล้วก็เอาแต่ละครอบครัวเนี่ยขึ้นจอ แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าเป้าหมายคือ ใช้หนี้ได้หมดทุกครอบครัว2มีอาชีพที่มั่นคงทุกครอบครัว จากการที่ระเหยไม่รู้จะทำยังไงบางคนอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำพอเข้าโครงการของคูโบต้าแก้จนไม่ต้องฆ่าตัวตายอีกแล้ว เราก็ดีใจมากๆผมดีใจจริงๆเลย ก็ อวยพรให้ท่านอธิการบดีสำเร็จ เรื่องชุมชนดีพอเนี่ยนะ ทั้งดีด้วยแล้วก็พอด้วย ทำได้ใช่ไหม ยกให้เลยนะผมยก เดี๋ยวผมยกพิธีมอบ ใครอยากได้อยู่ในนี้ละ อันนี้มอบให้ท่านอธิการ อยากให้เขาทำก็ไม่ใช่อะไรหรอก ก็ทำให้สำเร็จ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก